ชม พระสายเหนียวกัน สักเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อเจียม แห่งจังหวัดสุรินทร์ ก็ถือว่าเป็นพระสายเหนียวนะครับซึ่ง พุทธคุณของเหรียญก็จะเน้นที่ มหาอุดคงกระพันชาตรีนะครับ ซึ่ง ก็เป็นที่ มีประสบการณ์นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะแจกลงไปทางใต้ค่อนข้างจะเยอะสำหรับ เหรียญหลวง พ่อเจียมนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะแจก ทหาร ที่ปักใต้หรือทหารพรานแถวปักใต้กันเป็นส่วนใหญ่นะครับแม้ท่านจะอยู่ที่สุรินทร์ก็ตาม ก็ขึ้นชื่อว่าเป็น เหรียญที่ได้ชื่อว่าเป็นเหรียญ เหนียวนะครับ แห่งจังหวัดสุรินทร์ ก็เลยถือโอกาสนี้นำมา ฝากเพื่อนๆนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อ ทองแดงรมดำเป็นหลักนะครับสำหรับ องค์สำหรับเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ จึงถือโอกาสนี้นำมาให้เพื่อนๆได้ชม ซึ่งโอกาสที่ ท่านจะได้เห็นเนื้ออัปปาก้าก็ค่อนข้างจะยากนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ เนื้อทองแดงรมดำ ก็ค่อนข้างจะเยอะ โดยส่วนใหญ่ ของท่านเวลาท่านทำนะครับก็จะมีตะ ตะกรุด อยู่สอง ดอกด้วยกันนะครับแล้วก็จะมี เหรียญห้อยอยู่ตรงกลางนะครับในสมัยก่อนที่ท่านทำแจก ทหารพรานที่ลงไปปักใต้นะครับ ก็เป็นส่วนใหญ่ต่างก็ มีความเชื่อมั่นนะครับในการที่จะ ห้อยท่านไป ใน ในสถานที่ที่ ค่อนข้างจะเสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายนั่นเอง จึงถือว่าเป็นเหรียญที่ สายเหนียวเลยทีเดียวนะครับไม่ได้เน้นสายอื่นนะครับสำหรับหลวงปู่เจียมหรือหลวงพ่อเจียม ที่จังหวัดสุรินทร์ ก็เลยถือโอกาสนำเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับ ที่โอกาสที่จะพบเห็นก็ค่อนข้างจะน้อยสำหรับเหรียญอัปปาก้า นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ถือว่าเป็นเหรียญ หนึ่งซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ค่อนข้างจะได้รับความนิยม สูงมากนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเจียม ซึ่งนับวันแต่จะ หาโอกาสชมกันยากนะครับ เนื่องจากคนที่เป็นเจ้าของ ที่ได้ไปครอบครองก็มักจะไม่ค่อย ได้จำหน่ายจ่ายแจกต่อ พูดง่ายๆก็คือ ที่ไม่ได้ จำหน่ายให้กับ ผู้อื่นหรือไม่ให้เช่าไม่ให้ผู้อื่นเช่าไป ปัญหาก็คือเกิดจาก หนึ่งราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่ดีแล้วห้อยไปแล้วก็มีความเชื่อมั่น ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ จึงทำให้ โอกาสที่จะขาย หรือโอกาสที่จะปล่อยให้คนเช่า ก็น้อยลงไปนะครับ เนื่องจากว่า หนึ่งเป็นเหรียญที่ดีแล้วก็มีความเชื่อมั่นในการห้อยสองก็คือ ถ้าปล่อยให้เช่าไปแล้วก็เป็นเหรียญที่มีราคาหลักพัน หลักหมื่นนะครับ ซึ่งไม่ใช่ราคาที่ หลักหลายๆหมื่นหรือหลัก แสนนะครับ จึง ไม่ค่อยได้ มี คนที่จะ เช่าไป หรือคนที่จะปล่อยให้เช่านะครับ เขาถือว่า ไม่คุ้มนะครับ หมายถึงว่าคนที่ปล่อยคนที่ให้เช่านี่เขาบอกว่าเงินแค่ หลักพันหลักหมื่นนี่ไม่คุ้มกับ ที่เขาจะต้องเสียไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้